เคยสังเกตไหมว่าทำไมแมวจึงมีออร่าแปลกๆ บางครั้งมันก็เหมือนรู้ทันความคิดเรา บางครั้งก็มองไปที่มุมห้องว่างๆ เหมือนเห็นอะไรที่เราไม่เห็น ที่น่าทึ่งคือ ไม่ใช่แค่คนไทยที่รู้สึกแบบนี้ แต่แทบทุกวัฒนธรรมในโลก ต่างก็ยกย่องแมวว่าเป็นสัตว์วิเศษ วันนี้เราจะพาคุณเดินทางรอบโลก เพื่อดูว่าพลังของแมวถูกเล่าขานแบบไหนบ้างในแต่ละมุมโลก ตอนที่ 1 แมวในวัฒนธรรมอียิปต์ เทพีบาสเทต เทพีหัวแมว ผู้ปกป้องครอบครัว ความอุดมสมบูรณ์ และพลังแห่งความรัก แมวถือเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ ห้ามฆ่าเด็ดขาด มัมมี่แมว คนโบราณเชื่อว่าแมวสามารถพาวิญญาณเข้าสู่โลกหลังความตายได้อย่างสงบ การเลี้ยงแมวเทียบเท่าบูชาเทพ มีการถวายอาหาร การตั้งรูปสลักแมวไว้หน้าบ้าน เพื่อกันวิญญาณร้าย ตอนที่ 2 แมวในวัฒนธรรมญี่ปุ่น มาเนกิเนโกะ สัญลักษณ์แห่งโชคลาภ ความมั่งคั่ง และการค้าขาย มือขวากวักเงิน มือซ้ายกวักลูกค้า สีต่างๆ บ่งบอกพลังที่ต่างกัน แมวสองหาง เนโกะมาตะ เชื่อว่าแมวที่อายุยืนหรือหางแยกจะมีพลังเหนือธรรมชาติ มองเห็นวิญญาณ พูดกับคนได้ หรือสื่อสารกับผี แมวกับโชคชะตา หากแมวกระโดดข้ามศพ เชื่อว่าวิญญาณจะไม่ไปเกิด ตอนที่ 3 แมวในยุโรป ยุคกลาง แมวถูกโยงกับแม่มด โดยเฉพาะแมวดำ เชื่อว่าเป็นวิญญาณผู้ช่วยหรือร่างแปลงของแม่มด แมวดำเท่ากับโชคร้ายหรือโชคดี แล้วแต่ประเทศ อังกฤษและญี่ปุ่น แมวดำเท่ากับนำโชค ฝรั่งเศสและเยอรมัน แมวดำลางร้าย แมวกับการปกป้องจากปีศาจ ในบางตำนาน เช่น เคลติก เชื่อว่าแมวสามารถป้องกันมนต์ดำหรือคำสาปได้ ตอนที่ 4 แมวในวัฒนธรรมไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แมว 17 ชนิดในตำราวัดโพธิ์ เช่น แมวสีสวาท แมววิเชียรมาศ มีอิทธิพลเสริมดวงโดยเฉพาะ แมวในพิธีเสกน้ำฝน ฝนแล้ง บางท้องถิ่นจะใส่แมวในกระบุง แล้วแห่รอบหมู่บ้าน เชื่อว่าเสียงแมวคือการร้องขอฝนจากเทวดา แมวกับบ้านใหม่ คนโบราณนิยมให้แมวเดินเข้าบ้านก่อน เพื่อเปิดทางโชคลาภ แมวช่วยดูดพลังร้ายจากคนที่ป่วยหรือโดนของ ถ้าแมวมานอนบนตัวคนป่วย เท่ากับกำลังช่วยรักษา ตอนที่ 5 พลังแมวในความเชื่อร่วมสมัย แมวกับคริสตัลพลังงานบำบัด มีแนวคิดใหม่ว่าแมวช่วยรีเซ็ตคลื่นพลังในบ้าน นั่งที่ใดที่นั่นสงบ แมวกับจิตบำบัด การเลี้ยงแมวช่วยเยียวยาภาวะซึมเศร้า ความเครียด แมวกับพลังจักระ เชื่อว่าเสียงเพอของแมวตรงกับคลื่นพลังของจักระหัวใจทำให้เราสงบและเปิดรับพลังบวก แมวกับการเตือนภัยพลังลี้ลับ เช่น จ้องมุมห้อง ขู่ลม วิ่งหนีโดยไม่มีเหตุผล ความเชื่อเกี่ยวกับพลังวิเศษของแมว แมวมีพลังปกป้องสิ่งชั่วร้ายตามความเชื่อในรัสเซีย ถ้าแมวไม่ยอมนอนในห้องใหม่ แปลว่าห้องนั้นยังมีพลังลบ แมวเป็นผู้เฝ้าภพในตำนานจีน มีหน้าที่ปกป้องไม่ให้วิญญาณเร่ร่อนเข้าบ้าน ในอินเดีย แมวเชื่อมโยงกับเทพีชาสติ เป็นเทพีแห่งการคลอดและการปกป้องทารก ตำนานชาวแอฟริกันบางกลุ่ม เชื่อว่าแมวเห็นทางผ่านของดวงวิญญาณ จึงมักมองลอยๆ หรือเดินวนจุดใดจุดหนึ่งแบบไม่มีเหตุผล แมวสีขาวในบราซิลนำความรักกลับมา หากแมวขาวมานั่งหน้าบ้าน เชื่อว่าอดีตคนรักจะกลับมา แมวกับความฝันในวัฒนธรรมโรมัน หากฝันถึงแมว เชื่อว่าจะได้ลางจากเทพีลึกลับเกี่ยวกับความรักหรือภัย แมวเคยเป็นสัญลักษณ์ของกษัตริย์ในอาณาจักรชาวมายา เป็นสัตว์ที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกหลังความตาย แมวในบ้านที่มีเด็กแรกเกิด ผู้คอยดึงพลังลบออกจากทารก บางพื้นที่ในยุโรปให้แมวเฝ้าเด็กแทนพ่อแม่ แมวสามารถกวาดฝันร้ายออกไปได้ด้วยการนอนบนหมอนเจ้าของ แมวเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่เดินข้ามเส้นแบ่งของโลกคนและสัตว์วิญญาณได้ วิทยาศาสตร์กับพลังงานลี้ลับ เสียงเพอของแมวมีความถี่ราว 25-150 เฮิรตซ์ ความถี่นี้ช่วยลดความดันเลือด กระตุ้นการฟื้นฟูร่างกายและลดความเครียด แมวสามารถหาทิศที่ปลอดภัยได้ แม้บ้านจะดูเหมือนปลอดภัยหมดแล้ว เช่น หลีกเลี่ยงจุดที่มีพลังงานไฟฟ้ารบกวนหรือแรงแม่เหล็ก แมวช่วยกระจายพลังฮวงจุ้ยภายในบ้านโดยไม่รู้ตัว แมวจะเดินตามเส้นพลังชีในบ้านแบบธรรมชาติ แมวกับความสามารถด้านโทรศัพท์ งานวิจัยบางชิ้นเชื่อว่า แมวสามารถรู้ว่าเจ้าของจะกลับบ้านก่อนที่จะเห็นหรือได้กลิ่น แมวบางตัวเปลี่ยนพฤติกรรมก่อนแผ่นดินไหว พายุหรือภัยพิบัติ เพราะรับรู้แรงสั่นสะเทือนหรือสนามแม่เหล็กได้ก่อนมนุษย์ ความเชื่อร่วมสมัยและวัฒนธรรม แมวเป็นตัวแทนของพลังแม่มดที่ปกป้องไม่ใช่ทำร้าย เช่น ใน Studio จิบลีแมวคือคู่มือของแม่มดเด็ก หลายคนเชื่อว่าแมวเป็นวิญญาณนำทางจากชาติที่แล้ว กลับมาเพื่อดูแลเราในชีวิตนี้ มีความเชื่อในกลุ่มคริสเตียนยุคต้นๆว่า แมวเป็นสัตว์ที่พระเจ้าให้มาเพื่อดูแลหญิงมีครรภ์แมวในความฝัน การสื่อสารจากตัวตนภายในหรือพลังวิญญาณสูง ขึ้นอยู่กับสี ลักษณะและอารมณ์ของแมวในฝัน แมวเป็นสัตว์เดียวที่ถูกพูดถึงในทางความเชื่อแสงสว่างและความลี้ลับอย่างสมดุล สุดท้ายนี้ แมวไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยง แต่เป็นสื่อกลางของพลังที่เรามองไม่เห็น มันเคยเป็นเทพเจ้า เป็นนักปกป้อง เป็นเพื่อนยามเราทุกข์ใจ และในหลายวัฒนธรรม มันคือผู้เฝ้ามองโลกทั้งในมิติของคนและวิญญาณ ถ้าคุณมีแมวอยู่ในบ้าน คุณอาจมีผู้พิทักษ์ที่ดีที่สุดอยู่ใกล้ตัวโดยไม่รู้ตัว ถ้าชอบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย